หนูจัง
อืม
นั่นกันอยู่บัดนี้ จักว่าจับทอโกนทอลงในหันจักว่าไหมอีหยังแหน่มันเอาลงเนาะ
นี่แหละสาเหตุที่ว่าเอาหนูอายุเยอะตัวใหญ่มาเนี่ย แม่เสีย เวลาการคลอดมาสมมตินะ มันสิเริ่มคลอดแต่เอา4 เดือนเนาะถัวมา5 6 7 8 4รุ่น นี่บ้านนี้บางเทื่อก็บ่คลอด
อืม
แต่เผอิญเอามานี่หนูผู้สองเมียหนึ่ง
มันก็บอกว่าคันมันบ่นั่นเอามาเปลี่ยนเด้อป้า เว้ยป้าบ่มาเปลี่ยนมันก็ป้าสิหมกใส่หยวกกล้วยแล้ว
อืม
คือไผ ก็ ถ้าสั่นกับหมกตัวนี้ก็ได้ ว่านี่แม่ หมกตัวนี้นี่ตัวนี้มัน
ตัวแดงๆ
เพราะว่า ตัวผู้ ตัวนี้คุ้มมันอาจจะให้ก็มูแต่เขาคุ้มมูเนี่ยมัน
แม่น อืม
ให้ก็มูมันว่าสิตัวใหญ่ก็มูเด้ ตัวนี้มันจะจอยก็มูแล้ว เบิ่งรถ เห็นบ่
มันเฒ่าเบิ่งหาง
มันเฒ่าแล้ว ตัวนี้บ่เกือบปีแล้วบ่แต่มัน เบิ่งจาก มันจอยนะแม่ ตัวนี้มุกได้เลย
แต่ว่ามีแต่สิหมกใส่หยวกกล้วยแล้วนี่มาว่าคืนมันเฮ็ดหยังซั่นดอก
เนี่ยเอาซุ่มนี้ไว้ก็ได้เอาซุ่มนี้ไว้ เอาซุ่มนี้ไว้ ซุ่มนี่ถ้าหนูใหญ่เท่าเนี้ย มันจะถ้า แบบเอาช้าที่สุดก็ได้2รุ่นกว่าแล้วนะ2รุ่นลูกมันนะ เกิดไม่ใหญ่เบิ่งซ้ำนั่นมันก็เริ่มคลอดแล้วแม่นบ่
แม่น
แล้วซุ่มนี้ยังบ่คลอดนี่ล่ะ
ลูกนี้จนเฒ่าแล้ว
แม่น
อืม
นี่ล่ะสาเหตุ บางท่านเนี่ยอาจจะอยากได้หนูใหญ่ไปเลยจริงๆผมบ่แนะนำเลยนะครับหูแบบ
เพราะว่า มันบ่เห็นเนาะเพราะว่าจะเป็นหยังแน่ยัดอยู่บัดมันเฮ็ดโกนทอไว้ในหั้นบัด
นั่นแหละ
จักว่ามันขี้มันจักว่าหยังถ้าผมบ่เห็นฮอดโตหนูเด้อ
บ่ แม่อันนี้ผมทำป้ายให้ด้วยนะครับคุณแม่ชื่อฟาร์มอะไรเอ่ย เดี๋ยวผมพูดให้ก็ได้เนาะ หนูพุกใหญ่อะไรครับ
มันจะมาฟาร์ม
ปัญจมาฟาร์ม บ้านเลขที่
12 หมู่ 9 ตำบลนาดี อำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธาน
เบอร์โทร
ี เบอร์โทร 1841281
ครับผมโอเคนะครับอันนี้คือฟาร์มของคุณแม่ครับคือผมจะทำป้ายให้ ทุกคนว่าฟาร์มน้อยฟาร์มเล็กไม่ต้องเอาป้ายผมไม่คิดอย่างนั้นคือทุกคนต้องเติบโตครับเราทำป้ายอ่ะคนก็ผ่านไปผ่านมาเขาก็จะดูความเติบโตของเรานะครับ แล้วทีเนี้ยคนเขาจะมาหาเราตั้งแต่เล็กๆครับพอเขาเรียกว่าการปลูกต้นไม้เหมือนปลูกเมล็ดครับเขาจะหยั่งรากลงไป ไม่ใช่ว่าเราเอาต้นไม้ใหญ่ไปวางปุ๊บเวลาลมมรสุมแรงๆมา มันก็จะโค่นง่ายเนาะแม่เนาะ
คนสนับสนุนก็สนับสนุนไปหากล่องนมบ่ได้มาให้
จะแถมให้ตัวหนึ่งที่มันขนยังไม่เต็ม เดี๋ยวให้แม่จับ แล้วก็โชว์สักหน่อย เอาอันนั้นออกนะ นะ เอาตัวเมียตัวนี้ เอาลงไป ตัวเมียสีตัวหน่อยถ้าเอาถ่ายรูปเท่ากับต้องโซ่ตัวใหญ่จักหน่อยเนาะ ตัวพี่
แนวจอใส่น้ำมันก็ซื้อมาครบบ่ได้แต่ว่าเลยว่าเพิ่นไปประชุมมาก่อนจั่งสิมาจ่อให้ เฮ็ดให้
พาไปกับพาไปที่ ตัวนี้ที่ขนยังไม่เต็มนะ
อืม ตัวนี้แถม
คือรถยาดอก
โอ้คือโหดแท้ล่ะ
มันคือหายแท้
ใช่
ไหว โอเคค่อยๆได้แม่
เดี๋ยวจับ อัน
เป็นละหายเนาะ
เอา มาใกล้ๆหน่อยนึงทอง เดี๋ยวเป็นดิน
นี่ นะ เอาใหม่ หนึ่งสองสาม ตัดได้ละ
ลงได้ไหม
อารมณ์ดีเด้อ
ครับตัวผู้ ลงได้เดี๋ยวผมให้ อันนี้ลูกไอ้ดอนน่ะ เนี่ย อยากให้แม่ลองดู ลูกไอ้ดอนเผื่อมันได้ดอน มันบ่ต้องซื้อกับผม
ตัวแม่ว่านั่นบ่
แม่นครับ แต่ว่า ตัวดอนเนี่ยผมก็บ่เลยบ่ให้
มันมีเสืออยู่แม่
มันมีเชื้ออยู่
อ๋อ
จ้า
การตัวรอดแห้งบ่ให้
เอานี่คู่มันนั่นล่ะ ของตัวนี่ล่ะ อาจจะน้อยกว่าเพื่อน แต่ว่าเอาเลยเอามาให้ ว่าเห็นว่าอยากได้ ก็เลยเอาเชื้อมาให้ โอ้ยให้เนาะ ให้เนาะ เอาสคริปต์มาบ่
อยู่นู่นละ
วันนี้ระบบน้ำจะไม่แนะนำพ่อแม่ก็พอรู้แล้วเนาะ ตัวผู้ตัวแม่ก็รู้แล้ว
เพราะว่าระบบน้ำเอามานี่ก็คือบ่ทันมีเวลาแหมมีแต่ไปกับไป
ไม่ตัวเมียก็รู้แล้วเนาะแม่เนาะ
เออ ไปหาหญ้านั่นหวานมาปลูกไก่ก็กินหมด
มันต้องขังดีตัว
ไก่แม่ลูกอ่อนมันให้มันหยังมันกินหมด
ครับ อันนี้เชื่อใช่กัน ตัวที่มันเท่าๆน่ะนี่นะ
หยัง
ลูกใส่ลูกบ่เป็นหยังครับ คอกเนี่ยตัวนี้โดดที่สุดแล้ว หาตัวยังไงใช่
เอาอันนี้ใส่ละตัว
โอ้ยใส่แล้ว
ตั้งแต่แม่
เอาใส่จับ
อ๋ออันนั้นตัวแม่มันจะแม่
ตัวเมียแม่ตัวเมีย
แม่ต้องใส่คู่กับตัวผู้ที่แม่ใส่ตัวนี้ จ้ะครบแล้วตัวนี้สาม บ่
หนึ่งสองสาม
สี่นี่ตัวนี้ครบนี่ตัวนี้สี่ตัวนี้ครบมันจะมีแถม
สี่ ตัวนั้นเท่าไหร่ ตัวหนึ่ง
บ่มีได้อยู่ในนี่
บ่มีแม่ไม่ใส่
เอามาใส่นี้ ฮะ
บ่มีได้อยู่ในนี่
ตัวแถมตัวผู้ตัวหนึ่งนะ
เอามันก็มีเท่านี้ล่ะนี่
อ๋อหกแล้วนี่อันนี้สามสองตัว
ครบแล้ว สองตัว
แสดงว่าแม่เอาลงยางแล้วคู่ เนี่ย ตัวนี้คู่หนึ่ง
อืม
เอ้ย
สาม
สาม หนึ่งนับกันนะ หนึ่งสอง
ไม่เจ้านับแค่ว่ามันครบ3 4ชุดก็ครบ
เออถูกแล้วนี่
นี่ครบแล้ว
นี่ อันนี้คู่หนึ่งอันนี้คู่หนึ่งเนาะ
จ้ะ
มันจะเป็นถ้าเอาตัวเมียใส่มันก็จะเป็น
มันจะเป็นครบหนึ่งชุดนะแม่เนาะ
ครบหนึ่งชุด
มันเป็น 3ตัวหนึ่ง
อันนี้ใช่
จ้ะสามตัวตัวหนึ่ง
จากที่แถมมาตัวผู้ตัวหนึ่งมันเลยเขาเลยแยกเป็นคู่กันนะนะแม่เนาะเข้าใจเนาะ
ใช่แล้ว อ่า อ่า นะครับ เข้าใจปะ
ปกติมันเป็น3ตัวหนึ่งมาแม่ มันนี้ผู้หนูแถมตัวผู้มาเกินตัวหนึ่ง ตัวเมียมันเลยเป็นแยกอยู่กับคู่กันตัวหนึ่ง
แม่เอามาชุดหนึ่งแล้ว
แม่มาชุดแล้วจ้ะ
จ้ะ
ที่จริง5ชุด
5ชุด
เข้าใจไหม
แม่งงอยู่เดี๋ยวอธิบายไหม
ยัง
ผมแถมให้ตัวผู้ตัวหนึ่ง
จ้ะจ้ะอยู่นี่สี่
อ่ะ
แม่ง
จ้ะอยู่พุ่นชุดหนึ่ง
ตัวนั้นผม 1ชุด
จ้ะ
2 3 4 5อันนี้ที่จริงเป็น 6
จ้ะ แล้วก็เลยเอาไปใส่หั่น
แอนเอาแต่แม่ไปแทนพูด
แล้วทีนี้ถ้าตัวเมียมาใส่ให้มันครบมันจะเป็น5ชุดกับตัวผู้ตัวหนึ่ง
จ้ะ
แม่ก็เลยอันนี้คู่หนึ่งอันนั้นคู่หนึ่งก็เลย นะครับ
งงบ่แม่ งงบ่บ่งงเนาะเออแม่
โอเค เรียบร้อย อาหารแม่อย่าลืมเอาให้น้ำมันนะ
นั่น
ครับผม เรื่องตัวผู้ตัวเมียแม่พอรู้ไหม วันนั้นก็บอกแล้วเนาะ
เป็นมาออกมาใส่พี่ละคันว่ามันพอดทับแล้ว
เออก็เอามาเอาใส่แม่เลยให้มันเป็นครบ
เนี่ย เดี๋ยวต้องใส่ให้ แต่ถ้าเอามันมาลงทีหลังมันจะลำบากเรา
เอาข้อนี้เต็มแล้วนี่
ออกนี่ก็เต็มแล้ว
ปวด
แค่อยู่กอกนี่
ในห้องนี้
ไม่ใช่ว่าเพิ่นว่ายามร้อนเพิ่นให้เพิ่นเป็นสร้างเพิ่นว่าจั่งแต่มาจ่อให้มันเป็นอันตะไคร้ใส่
จ้ะ แม่นอยู่จ้ะถ้าแม่ลงเรือนน่ะได้อยู่
จ้ะ
แต่ตอนนี้แม่พันได้มีโรงเรือน
เฮ็ดนี่แล้วก่อนจ้ะ
แม่ก็แบบนี้ก่อนกันฝน กันร้อนให้มันก่อน
เฮ็ดอัน ไม้เพิ่นนี่ล่ะมาให้น้องใส่หัวอาหาร เพิ่นมีเคียงมือเนาะเพิ่นเฮ็ดโซฟาขาย
จ้ะ
โอเคครบแล้วนี่
ครบแล้ว
แต่ว่าตัวนี้ก็ยังมันยังไม่เต็มขนยังไม่เต็ม ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ตัวนั้นยังน้อยอยู่ ตัวนี้น่าจะรุ่นไล่เลี่ยกันครับผม เขาก็จะเริ่ม ดมกันแล้ว ถ้าลงแบบเขาเป็นบ่อใหม่แม่ใหม่บ่อใหม่ ถ้าลงคู่นี้แล้วตัวนี้มาลงนี่มันจะกัดกัน เขาต้องมาลงพร้อมกันเลยนะครับ เพราะมันน้ำมันออกได้อยู่ ของแม่
อืมมันเป็นสีนี่
นี่ล่ะนี่ตัวดอนลูกเพิ่น แต่สั่งเลยเลยเอามาให้ เห็นบ่
<laughs> ขวดออก
เล่นกับเพิ่นดูๆ มันมีเชื้ออยู่เดี๋ยวก็ได้ดอก
ไอ้หนูจังนั่นกันอยู่ปะนี่
อืม
จักว่าจับทอโกนทอลงในหันจักว่าใหม่อหย่างแหน่มันเอาลงเนาะ
นี่แหละสาเหตุที่ว่าเอาหนูอายุเยอะตัวใหญ่มาเนี่ย
อืม
แม่เสีย เวลาการคลอดมาสมมุตินะ มันสิเริ่มคลอดแต่เอา4 เดือนเนาะโผล่มา5 6 7 8 4รุ่น นี่บ้านนี้บางเทื่อก็บ่คลอด แต่เผอิญเอามานี่หนูผู้สองเมียหนึ่ง
มันก็บอกว่าคันมันบ่นั่นเอามาเปลี่ยนเด้อป้า เฮ้ยป้าว่ามันเปลี่ยนไม่แต่ป้าสิหมกใส่หยวกกล้วยแล้ว
อืม
คือไผ ก็ ถ้าสั่นกับหมกตัวนี้ก็ได้ เพราะนี่แม่นี่หมกตัวนี้นี่ตัวนี้มัน
ตัวแดงๆ
เพราะว่า ตัวผู้ ตัวนี้คุ้มมันอาจจะให้ก็มูแต่
แม่น
เขาคุ้มมูเนี่ยมัน
อืม
ให้ก็มูมันว่าสิตัวใหญ่ก็มูเด้ ตัวนี้มันจะจอยก็มูละ เบิ่งรถ เห็นบ่
มันเฒ่าเบิ่งหาง
มันเฒ่าแล้วตัวนี้บ่เกือบปีแล้วบ่แต่มัน เบิ่งจาก มันจอยนะแม่ ตัวนี้หมกได้เลย
แต่ว่ามีแต่สิหมกใส่หยวกกล้วยแล้วนี่ว่ามาคืนมันเฮ็ดหยังซั่นดอก
เนี่ยเอาซุ้มนี้ไว้ก็ได้เอาซุ้มนี้ไว้ เอาซุ้มนี้ไว้ ซุ้มนี่ถ้าหนูใหญ่เท่าเนี้ย มันจะถ้า แบบเอาช้าที่สุดก็ได้2รุ่นกว่าแล้วนะ2รุ่นลูกมันน่ะนะ เกิดแม่เบิ่งซ้ำนั่นมันก็เริ่มคลอดแล้วแม่นบ่
แม่น
แล้วซุ้มนี้ยังบ่คลอดนี่ล่ะ
ลูกนี้จนเฒ่าแล้ว
แม่น
อืม
นี่ล่ะสาเหตุ บางท่านเนี่ยอาจจะอยากได้หนูใหญ่ไปเลยจริงๆผมบ่แนะนำเลยนะครับหูแบบ
เพราะว่า มันบ่เห็นเนาะเพราะว่าจะเป็นหยังแน่ยัดอยู่บัดมันเฮ็ดโกนทอไว้ในหั้นแต่
นั่นแหละ
จักว่ามันขี้มันจักว่าหยังหาผมบ่เห็นฮอดโตหนูเด้อ
บ่ สุดท้ายนะครับแม่ ฝากฟาร์มอีกครั้งหนึ่งนะครับแม่อันนี้ผมทำป้ายให้ด้วยนะครับคุณแม่ชื่อฟาร์มอะไรเอ่ย เดี๋ยวผมพูดให้ก็ได้เนาะ หนูพุกใหญ่อะไรครับ
มันจะมาฟาร์ม
ปัญจมาฟาร์ม บ้านเลขที่
12 หมู่ 9 ตำบลนาดี อำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธาน
เบอร์โทร
ี เบอร์โทร 06-4036-281
ครับผมโอเคนะครับ อันนี้คือฟาร์มของคุณแม่ครับ คือผมจะทำป้ายให้ ทุกคนว่าฟาร์มน้อยฟาร์มเล็กไม่ต้องเอาป้าย ผมไม่คิดอย่างนั้น คือทุกคนต้องเติบโตครับ เราทำป้ายอ่ะ คนก็ผ่านไปผ่านมาเขาก็จะดูความเติบโตของเรานะครับ แล้วทีเนี้ยคนเขาจะมาหาเราตั้งแต่เล็กๆครับ พอเขาเรียกว่าการปลูกต้นไม้เหมือนปลูกเมล็ดครับ เขาจะหยั่งรากลงไป ไม่ใช่ว่าเราเอาต้นไม้ใหญ่ไปวางปุ๊บเวลาลมมรสุมแรงๆมา มันก็จะโค่นง่ายเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
นะฮะ นะครับผมสุดท้ายนะครับหนูพุกใหญ่อุดรนะครับ ขอตัวลาไปกับคุณแม่นะครับ ขอบคุณคร
จ้ะสัวัสดี
บ โอเค